สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ The Line วงศ์สว่างนะคะ ห้องจะอยู่ที่ชั้น 1 ค่ะ พื้นที่ 28.93 ตารางเมตร จะเป็นห้อง 1 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่นนะคะ มีห้องครัวปิด มีห้องน้ำค่ะ ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ เราก็จะมีการตกแต่งโซฟา 2 ที่นั่งนะคะ มีโต๊ะกลางค่ะ มีตู้ทีวีนะคะ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นที่ใส่ของที่วางรองเท้าค่ะ ในห้องนอนนะคะก็จะได้รับการตกแต่งไว้ครบแล้วนะคะ ก็จะมีผ้าม่านนะคะ ตู้เสื้อผ้าค่ะ เตียงหัวเตียงแล้วก็โต๊ะข้างหัวเตียงค่ะ มีไฟดวงโคมนี้ด้วยนะคะ แล้วก็แอร์ติดตั้งเป็น wall type เรียบร้อยค่ะ หน้าบ้านของเรามีสวนนะคะ ซึ่งจัดเอาไว้ให้อย่างสวยงามนะคะ แล้วก็ บดบังสายตาจากภายนอก เหมือนจะเป็นสวนส่วนตัวของเราเลยค่ะ ห้องครัวของเราจะเป็นห้องครัวปิดนะคะ เป็นบานกระจกเลื่อนนะคะ แล้วก็ส่วนด้านในมีเตาไฟฟ้าเครื่องดูดควัน นะคะ แล้วก็ซิงค์ล้างจานค่ะ บริเวณด้านนี้ก็จะมีส่วนที่เป็นที่วางไมโครเวฟด้วย ส่วนด้านล่างก็จะมีที่วางของเพิ่มเติมค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็วาง ขวดต่างๆได้นะคะ ด้านล่าง ก็ยังมีพื้นที่เพิ่มเติมด้วย มีที่ใส่ขยะด้วยค่ะ แล้วก็จะมีส่วนของโต๊ะทานข้าว2ที่นั่ง ส่วนห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็น ห้องน้ำที่มีส่วนเปียกส่วนแห้งแยกออกจากกันนะคะ อ่างล้างมือด้านล่างจะมีตู้นะคะ เก็บของแล้วก็ติดตั้งเครื่องทำน้ำร้อนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านบนก็จะมีตู้เช่นกันค่ะ มีตู้ไว้เก็บของ เยอะเลยนะคะ ทั้งสองด้านค่ะ แล้วก็จะมีราวแขวนผ้าบริเวณนี้ด้วย มีปลั๊กเสียบไฟบริเวณด้านนั้นนะคะ ส่วนของห้องอาบน้ำนะคะ มีกระจกกั้น มีประตู ปิดเรียบร้อยค่ะ มีส่วนที่เป็น shower แล้วก็ rain shower อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็บริเวณนี้มีที่วางของเยอะเลย สามารถนัดชมห้องได้นะคะ เปิ้ลศิริกุล 081-640-5959 ค่ะ